วันนี้ที่โคราชฝนตกนะครับ อากาศดีมากๆเลย อ่ะ ตามสัญญาครับที่เคยบอกเพื่อนๆไว้ว่า จะ พามาแนะนำวิธีการเลือกลายนะครับ โชคเก้าชั้นเบบี ย้ำนะครับ อันนี้เป็น ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะฮะส่วนตัวซึ่ง ไม่มีมาตรฐานหรือว่าสถาบันแหล่งใดๆรับรองนะฮะเป็นแนวความคิดของพี่เลล้วนๆเลยอ่ะอันดับแรกเลย ถ้ากรณีที่พี่เลจะคัดหัวไม้นะครับ นี่ครับ แวบแรกที่มองแล้วสวย มองแล้วถูกใจ พี่เลจะเลือกลายไม้ที่มี ค่าเฉลี่ยของสี ที่มัน พอๆกัน สังเกตไหมครับ มีลายส่วนที่เป็นสีขาว ลายด่าง แล้วก็ลายเขียวแบบนี้ นี่เลยครับ พี่เลมองว่าเป็นลายที่ ถัวเฉลี่ยหรือกระจายกันแบบนี้ครับ พี่เลให้เป็น อันดับหนึ่งเลย อ่ะโอเคครับ เมื่อกี้เป็นลายแรกนะครับ แล้วลายต่อไปครับที่ เปอร์เซ็นต์หรือเขาเรียกว่า ค่าเฉลี่ยในเรื่องของความต้องการนะครับ ที่เป็นลำดับพอๆกันเลย เบียดเบียดกันเลยเนาะ เมื่อกี้ ถือว่าเป็น A บวกแล้วกันนะฮะ A บวกกับ A นี่ฮะ นี่ แบบนี้เลย สีที่อาจจะมีในส่วนของเขียวเยอะหน่อย แต่ว่าส่วนที่ริ้วลายเนี่ย อาจจะลายเป็นตรงนี้ อาจจะไม่ต้องจำเป็นเป็นชมพูแบบเด่นก็ได้นะครับ เป็นลายที่เป็นลายเข้ม หรือพื้นเข้มนะฮะ นี่ แบบนี้ นะครับ ที่พี่เลจะเลือกกันนะ หรืออย่างบางใบเนี่ย ซึ่งเอาตรงๆถาดนี้ไม่มีนะฮะ ก็คือ บริเวณส่วนที่เป็นสีเขียว หรือว่าสีชมพูที่เราเห็นเนี่ย ต้องเข้มกว่านี้ฮะ โอ้โห ถ้า กระบะนั้น ถาดนั้นมีไม้ที่ ฟอร์มออกไปทางสีเข้มนะครับ ก็คือ โทนออกดำๆหน่อย โอ้โห นั่นแหละครับ พี่เลจะเลือกยิ่งเฉพาะดำชมพูนะครับ อันนี้ ให้เป็น A บวกไปเลยอย่างนี้นะครับ A บวกไปเลย ซึ่งอย่างที่บอกฐานนี้ไม่มี ดังนั้นถ้าพี่เลจะเลือกก็คืออ่ะ กลุ่มนี้ฮะเนี่ยกลุ่มประมาณที่เขาเรียกว่าเป็นด่างกระจายแล้วกันนะครับ อย่างที่สองก็คือ กลุ่มที่อาจจะไม่ด่างกระจายก็ได้ เพียงแต่ว่าจะมีความเข้มของสีที่ค่อนข้าง ชัดเจน จะออกเป็นชมพูเป็นดำก็ได้นะครับ นี่ ฮะพี่เลจะเลือกประมาณนี้ อ่ะ เมื่อกี้เราเห็นลวดลายที่ชอบ ลวดลายที่มองว่ามีแนวโน้มสวย ไปต่อได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูลายต้องห้ามดีกว่า แน่นอนครับ อันดับหนึ่งต้องนี่เลยมันเผือก กลุ่มนี้ลายต้องห้ามมันโอกาสไปต่อลำบากนะครับ อย่างที่สองก็นี่ฮะ พวกขาวเยอะๆ มีเขียวน้อยๆอย่างเงี้ย โอกาสที่น้องจะไม่ได้ไปต่อเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับ ก็หมายความว่าอาจจะไป เฉาไปเปื่อยไปยุ่ยไป ตุยนี่แหละครับ <laughs> ภาษาต้นไม้ใช่ไหม <laughs> น้องอาจจะตายก่อนอย่างนี้ครับนี่ อันนี้ต้องห้ามเลย นะครับ อันนี้ไม่ได้เผือกนะ ยังมีเซลล์ยังมีความเขียวบ้าง แต่ว่า กรณีถ้าเราไปเลือกซื้อเนาะ ก็เลี่ยงไม้ประเภทนี้ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเราเพาะเองนะครับ ก็เก็บไว้ลุ้นได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเผือกแบบนี้อ่ะนี่ ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ นะครับ ก็ดู พัฒนาการของเขาต่อไปนะครับ โอเค วันนี้ เอาเทคนิค เล็กๆน้อยๆที่เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเนาะแค่ว่าวันนี้อาจจะมา แลกเปลี่ยนพูดคุยกันเพิ่มเติม แล้วก็ สุดท้ายอยากฝากไว้กลุ่มนี้ครับ นี่ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ <laughs> ห้ามละเลยเด็ดขาด ไม้ที่เกิดจากแม่ด่างนะครับ แล้วเขียวแบบนี้นี่ฮะ เขาจะมีเซลล์ด่างซ่อนอยู่ซึ่งในอนาคตนะพี่เลใช้คำว่าอนาคตนะ โอกาสที่จะกลับมาด่างเนี่ย บางคนบอกว่าน้อยสำหรับพี่เลว่าสูงนะ สูงเลยสูงเลยคำว่าสูงคืออะไรถ้าเทียบกับไม้ที่เป็นแม่เขียวปีอยู่แล้วนะครับ ไม้แม่เขียวแล้วมีลูกเขียวนั่นแหละครับ โอกาสเขียวยาวๆนานเลยแต่ถ้าเป็นพ่อแม่ไม้ด่างนะครับนี่เจอละนี่ เห็นกระดูกใบเห็นเซลล์ตรงนี้ไหมครับนี่สีเข้มต้นนี้น่าจับตาเลย ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวตอนแยกพี่เลจะทำคลิป แยกไว้ต่างหาก แล้วก็ปักป้ายชื่อไว้เลยนี่ฮะต้นแบบนี้พี่เลจะรีบเอามาเลยโตไวด้วยนะนี่ฮะนี่กลุ่มนี้เห็นไหมครับ กระดูกใบมีสีเข้มแบบนี้ เกิดจากแม่ด่างแล้วสีเขียวเข้มแบบนี้ อ่ะไม่ ใช้คำว่ากระดูกนะ <laughs> กระดูกใบมีสีเข้มแบบนี้ครับโอเคเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกัน ฝาก คอมเมนต์ด้วยนะครับโอเค บ๊ายบายครับสวัสดีครับ